เฮ้ย
สวยแล้ว
โอเค
โอเค
ทำไมมันแปลกๆวะดูดิ
มันไม่แปลกหรอก มันก็ดีแล้ว
แปลก สิวขึ้น ทำไมมันไม่เห็นเหมือนในกระจกกับใน เงาเลย
มันไม่ถ่ายไหม
พอแล้วพอแล้ว
บ๊ายบาย เดอะมอลล์ท่าพระ โอเค แค่นี้แหละ รีบกลับละบ๊ายบาย ไปเลย
อย่ามอง
ไปแล้ว เดอะมอลล์ท่าพระครับ พาออมสินมาเดอะมอลล์มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดีครับ